สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับผมนนท์อีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ADALET NAMLUDA ภาคสองนะอ่าโอเค มาเช็คของกันดีกว่าว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง ไม่ใช่ซื้อสิผมอัปเกรดแล้ว ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปนี่ผมเอามาอัปเกรดละ ได้หมวกใหม่มาด้วยครับ ที่จริงผมก็ซื้อตั้งแต่ part แรกกันละตอนที่ผมหายไปสองสามอาทิตย์อะซื้อหมวกเก็บไว้แล้ว อันนี้หมวกสูงสุดแล้วติดกงติดกล้องอะไรเงี้ย เป็นในเขาเรียกว่านะเป็นกล้องที่มองมองในความมืดเนี่ยไม่รู้แหละ มาลุยกันต่อครับ จาก part ที่แล้วนี่เราเล่นจบไปใน chapter ที่หกใช่ไหม chapter ที่หกครับ ต่อไปเราจะเล่น chapter ที่เจ็ดครับ โอเคมาเริ่มกันเลยอ่ะเดี๋ยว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 โอ้ลืมเปลี่ยนภาษาอังกฤษนึกอยู่ภาษาแปลกๆอ่ะครับ chapter ที่ chapter ที่เจ็ด mission ที่หนึ่งเริ่มครับ ดูซิว่าจะเจออะไรบ้าง โอ้โห เปิดมา โอเค เรามีเพื่อนอยู่ก็แล้วไป เจอศัตรู ผมอัปเกรดขึ้นเยอะนะหนึ่งพันแปดสิบห้าครับ เอช พี ผมอะโอเค จัดการไปตัวหนึ่ง ตัวที่สอง ไม่มีเวลาจำกัดครับ สบายสบายเรียบร้อย เข้าหัว เลือดผลมีอยู่พันแปดไอ้นะพันหนึ่งพันห้าสิบแปดครับ พอได้อยู่พอได้ ถ้าถึงผมยิงไม่โดนวะ ยิงหลังแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อย reload ไป เอาอ๋อเพื่อนเรายิงครับ ตกใจอยู่เสียงห่าเลยวะโอเค reload เร็วเร็วเร็วไม่เวลาจำกัดครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เข้าหัวพอดีเกือบไปแล้ว reload ก่อน reload ก่อน เข้าหัว ได้อยู่ได้อยู่ มาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องฆ่าสามตัวครับ เข้าหัวพอดี เหลืออีกสองเหลืออีกสอง เข้าหัวเรียบร้อยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โผล่หัวมาโผล่หัวมา โอเคเกือบตาย จบไปแล้ว mission แรกครับต่อไปเล่นยาวๆไปครับหนึ่ง chapter ต่อหนึ่งคลิป mission ที่สองลุยเลยครับ มีกี่ mission วะไม่ลืมดู chapter ที่เจ็ดมีกี่ mission วะ ไปดูด้วย พลปืนซุ่มยิงมาลุยกันเลย เล่นยาวๆไปครับฆ่าสิบสองตัวภายในหนึ่งนาทีลุย หนึ่ง เอาเพื่อนจัดการไปแล้ว สอง สาม สี่ ต่อไปก็ห้า หก หกอยู่ไหนอ่ะเจ็ด แปด แปดต่อไปก็เก้า อุ้ยไม่โดนไม่โดน สิบ สิบเอ็ด วิธีผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมครับคือยิ่งเล่นเอเล่นแบบ no scope คือมันตรงอยู่แล้วไงพวกไอ้กระสุนปืนเนี้ยไอ้กระสุนปืน sniper เนี่ย คือมันตรงอยู่แล้วไงไม่ต้องเล็งก็ยิงโดนครับ แสดงว่าเขายังไม่แสดงว่าเขายังไม่แก้ถ้าให้มันท้าทายหน่อยก็คือยิงแบบกระสุนมันจะดีดตัวอะไรประมาณนั้นนะ มันจะดีมากเลยแต่นี่ชิวๆครับระยะไกลแค่ไหนยิงโดนแน่นอน กระสุนมันเอกระสุนมันไม่ดีเหมือนเราเป็นทหารราบนะครับ ยิงไปปุ๊บไปเป้ามันจะบานแล้วกระสุนมันก็จะกระจายตัวประมาณนั้นนะ มา mission ที่สามต่อเลย เล่นเป็น sniper นี่โคตรชิวๆบอกเลยถ้าหากมันไม่นับแบบมีเวลาจำกัดนะเอาพูดถึงเวลาจำกัดก็มาเลยสิบห้าตัวภายในหนึ่งนาทีห้าวิ เข้าหัว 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 reload โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โผล่มาไหมอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง โอ้ยหากอีกนิดเดียวก็ตายแล้ว โอ้ยเกือบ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  ห้าตัวเหลือสิบเก้าวิบรรลัยแล้ว เหลือสองตัวเหลือสองตัวสิบวิ เรียบร้อยทันเวลาพอดีเกือบไปแล้ว โอเค โอ้ สิบห้าตัวภายในหนึ่งนาทีห้าวิ ใครจะทันบอกหน่อยเกือบไปแล้ว มามีกี่ mission วะแปด mission ที่ถึงมันน้อยจังวะไอ้สามที่ผ่านมานะพาไอ้ part ห้า part หก นี่ part เจ็ดแล้วนะ part เจ็ดนี่มันมีแค่แปด mission เยอะจัง เออช่างมันแล้วกันนะมา คิดมากเดี๋ยวเปลืองครับมันเป็นแค่เกมคิดมากเปลืองสมอง มันเป็นแค่เกมครับแล้วแต่คนสร้าง mission ที่ mission ที่สี่แล้วลุยกันต่อเลย ตัวเราอยู่ตรงไหนวะเอ้าหัวแตก อ๋ออยู่ตรงนี้มา เวลาจำกัดอีกแล้วกูเกลียด เข้าหัวพอดีมา โอเคโอ้โหเพื่อนเราอยู่ตรงนี้นึกอยู่หายไปไหน reload reload เร็วเร็วเร็ว มา เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายเหลือหนึ่งตัวสุดท้าย เรียบร้อยโอเคที่เหลือก็รอเวลาให้หมดครับเพื่อเราจะจัดการกระช่างมัน ต่อไป เอ ไอ ทำหน้าที่ของมันไป มันก็ยิงดีนะท่านผู้ชมเขาทำ เอ ไอ ให้มันดีขึ้นน่ะ แต่บางครั้งมันก็ลัดคิวเราไปนะ พอเราจะจัดการตัวนี้มันก็แย่งคิวเราอ่ะเงี้ย นะเอ้ยมันยิงแม่นกว่าผมอีกอะ ไง รอให้เวลาหมดก่อนครับ ผมจัดการครบทุกตัวแล้วสิบเอ็ดตัวภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวิ เยอะไปนะ เอาเพื่อนเราไม่ยิงต่อเหรอเออช่างมันมันเห็นเราหมอบมันเห็นเราหลบมันก็หลบตามเรา <coughs> โอ้ยตายแล้ว เจ็บคอเริ่มเจ็บคอแล้วตอนนี้ ใกล้หมดละสามสองหนึ่งจบ จบไปครับจบไป โอเค mission ที่ห้า ผลซุ่มยิง เล่นกันไปยาวๆครับหนึ่ง chapter ต่อหนึ่งคลิปครับ แล้วแต่ครับว่า chapter หนึ่งมันจะมันจะเป็นกี่ mission ผมพูดซ้ำทุกคลิปเลยไอ้ประโยคเนี้ย ไม่รู้ทำไม กลัวคนลืมเปล่าไม่รู้ว่านิสัยผมอะ อ้าวอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ตรงนั้นตรงนั้น หนึ่ง เอาตรงไหนเอาสอง สาม เอา เอาห้า สี่ ห้าเอา ไอ้เพื่อนเพื่อนเมื่อกี้มันเพื่อนเมื่อกี้มันมาบังกระสุนเพื่อนให้รักเพื่อนจริงๆว่ะ เอาเอา เอาดิ ไม่โดน อ้าวมามามา เหลือสองตัวสุดท้ายเหลือสองตัวสุดท้าย จัดไป ไรเฟิล no scope จะเอาไหมน้อง มาจูราไร้เงา มาเยือนพวกมึงแล้ว เข้าหัวทุกนัด เอา ไม่มีพลาดไม่มีพลาดมามามา เอาดิ หมดเวลาพอดี ยี่สิบเอ็ดตัว ทำได้อยู่ทำได้อยู่ มาเลยก็ต่อ mission ที่หก ไม่พูดมาก <laughs> มันต้องเล่นให้จบๆอ่ะ ผมจะได้มีเวลาอื่นไปทำ ไอไปทำอย่างอื่นนะฮะ โอ้สามทหารสามคน สบายเลยงานนี้มีเพื่อนช่วยอ่ะ โอ้ทางแคบซะด้วยอย่างนี้ก็สวยเลยครับ หนึ่ง มามามา ไอหาลากเลย ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวนี้มาทางนี้มาทางนี้สวย เดินทางต่อ อ่ามันมันรอเราอยู่แล้วมันรอเราอยู่แล้ว เดี๋ยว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 โผล่หัวมา โผล่หัวโผล่หัวมามา โผล่หัวมาเออ โผล่แขนมาก็ไม่รอดหรอกน้อง เอาดิเอากระสุนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีก่อนดีก่อน กูใส่แม็กใหม่แล้ว เข้ามาเลย ฮะ เก่งมากใช่ไหมพูดเองอะ เก่งมากใช่ไหมเหลือแปดนัดเหลือแปดนัด เรียบร้อย reload ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโผล่หัวมาก่อน โผล่มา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 เออเรียบร้อย สิบห้าตัวครบ มาเหลือก็ต่อครับ เหลือกี่ mission mission ที่เจ็ดแล้ว เหลือ mission สุดท้าย mission ที่แปด จะได้จบ chapter ที่เจ็ดเพื่อจะเริ่มต่อ chapter ที่แปดใน part หน้าครับ ติดตามได้เลยถ้าใครรอดูเกมนี้อยู่ มามา บางครั้งมันก็ยิงติดไอ้กำไอ้ ที่กำบังนะ เข้าหัว reload reload เร็วเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โผล่หัวมาก่อนโผล่หัวมาก่อน โผล่หัวมาสิโผล่หัวมา เหลือสองตัวสุดท้ายเหลือสองตัวสุดท้าย เดี๋ยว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  เรียบร้อย เข้าโซนสอง ผมรู้ผมคิดไปเองเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าปืน เอ็ม โฟร์ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันใช้ง่ายนะ ตัวแปดตัวภายในห้า ห้าสิบแปดวิเอา อะไรวะ จากการแปดตัวเอ่อจากการศัตรูแปดตัวภายในหกสิบวิหรือหนึ่งนาทีนี่แหละ มามามาโผล่มาโผล่มา เหลือหนึ่งตัวสุดท้ายเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายมา เรียบร้อย ครบ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จบจบจบมามามาตรงนี้ตรงนี้ โผล่มาโผล่มา โอเค วิเลือดเหลือนิดเดียวรอให้เวลาหมดก่อนครับ ที่เหลือมันเป็นแค่ลูกกระจอกผมก็เลยยิงเล่นเฉยๆที่จริงมันที่จริงมันครบอยู่แล้วล่ะยิงจนครบแล้ว วิเดียวจบครับ โอ้ฆ่าไปสิบเก้าคนได้อยู่ครับได้อยู่ มา mission สุดท้าย mission ที่แปด ปิดฉาก chapter ที่เจ็ด ลุยกันต่อเลยโอ้โหพลซุ่มดิง โผล่แค่นั้นพวกศัตรูมันก็ไม่เห็นเนาะถ้าความเป็นจริงเราโดนหลอยตั้งถ้าเป็นเหตุการณ์จริงเราโดนหลอยตั้งแต่นัดแรกที่เราโผล่หัวละที่จริงเราต้องนอนยิงหรือไม่ก็หาที่ซุ่มดีๆกว่านี้ โอ้โห ตกลงมันจะให้เราดู cutscene นานแค่ไหนวะอ๋อให้เราเป็นทหารราบก่อน ให้เราเป็นทหารราบก่อนให้เราเป็นทหารราบตาม step ลิ้นพันกันแล้วผมอะ ให้เราไปเป็นทหารราบก่อนทหารราบทหารราบเดี๋ยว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  บางครั้งมันก็อยู่ในเงาผมก็ดูออกยากนะว่าไอ้ตรงไหนมันเป็น ตกใจคิดว่าตกใจคิดว่าเครื่องค้างซะไหนได้อ๋อระเบิดมัน spawn ระเบิดครับมันก็เลย slow เห็นเครื่องค้างก็ตกใจเอาชิบหายแล้วเงี้ย คิดว่าจะได้อัดใหม่ โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเมื่อกี้ เข้าหัว ตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย มามามาจบ ผลซุ่มยิงมาเลย โอ้ยมีโดนไม่โดนสองเดี๋ยว ตัวที่สอง สาม มาเลยมาเลยอ่ะอ่ะเอาเอาเอา สี่ ห้า no scope ครับ ไรเฟิล no scope sniper no scope มาเลย ไม่ต้องเล็ง มา ศูนย์เล็งไม่ต้องเอาว่าว ศูนย์เล็งไม่ต้อง กูก็เห็นพวกมึงได้ อ้าวเพื่อนแย่งคิวผมเอามามา เอาดิ มึงตัวสุดท้ายมาเลยมึงมึงตัวสุดท้ายมึงตัวสุดท้ายเรียบร้อย จบ อ๋อที่แท้ทำแค่นั้นเพื่อมาเข้าอาคารครับ ยึดอาคาร โอ้โหผมไม่ได้เห็นไอ้ท่าเก๊กมานี่มาตั้งนานนะแล้ว อ่ะโอเคจบสักที mission ที่เจ็ด จริงเปล่าวะ ปลดล็อก mission ที่แปดใช่ไหมมาดูก่อนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปลดล็อก mission ที่แปดครับ mission ที่แปดแล้วครับโอเค ไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้าผมสำหรับ mission ที่แปดตอนนี้ <laughs> ทั้งร้อนทั้งปวดข้อมือและตีปวดข้อมือเนี่ยผมจับโทรศัพท์แล้วโอ้โห โอเค ผมขอไว้พักเพียงเท่านี้ครับผมโอเคครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมสำหรับเกม ADALET NAMLUDA ภาคสองครับไว้จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ see you again bye ไว้เจอกัน